ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวก็อยู่ในช่วงของครอบครัวอาสาครับ ซึ่งมีเหตุรถนั่งส่วนบุคคลครับเฉี่ยวชนกับรถจักรยานปั่นครับ ด้านถนนนราธิวาสครับ หน้าห้างแม็คโครมุ่งหน้าสาทรครับ ส่งผล ให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เป็นชายหนึ่งรายครับหมดสติช่วงนี้ทีม อาสาและกู้ชีพเลิศสินครับทำการCPR และจะเคลื่อนย้ายนำส่งรพ.จุฬาครับ เราก็มาชมภาพบรรยากาศในที่เกิดเหตุกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวช่วงครอบครัวอาสาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปแบบนี้ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ